คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ มีหลายคนถามผมว่าเอาอยู่ๆเห็นผมในทีวีแล้ววันนี้เป็นเพราะคนอื่นก็ทำคลิปผมถึงมาทำคลิปจริงๆไม่ใช่อะฮะจริงๆมันก็คือผมคิดอยู่พักใหญ่ละว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผมทำทีวีมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำรายการครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็พูดไม่หมดนะฮะมันก็ยังมีเนื้อหาสาระหลายอย่างที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังอ่ะ EP แรกกันดีกว่านะครับช่วงนี้เนี่ย ปัญหาของโควิด -19 เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากถึงแม้ว่าในวันนี้เนี่ยโรงหนังทั่วโลกได้มีการเปิดตัวกลับมาแล้วแต่กฎกติกาของ social distancing เนี่ยก็ยังทำให้การนั่งเนี่ยมีการเว้นระยะอะไรคือผลกระทบรายได้หนังสำหรับเจ้าของหนังแน่นอนโรงหนังก็กระทบเช่นกันครับในเมื่อตอนนี้เนี่ยหนังในฮอลลีวูดเข้าไม่ได้ความหวังอยู่ที่เอเชียครับเพราะโรงหนังในเอเชียมันเริ่มเปิดละแล้วมันก็มีการเปิดหนังในเกาหลีครับ4 ปีก่อนถ้าคุณผู้ชมจำหนังเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันเป็นหนังที่มีชื่อว่า Train to Busan Train to Busan เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังที่เขย่าและปฏิวัติหนังเกาหลีก็ไม่มีใครคาดคิดว่าหนังเรื่องนี้จะทำเงินมหาศาลนะครับแต่พอคนเข้าไปดูแต่ละรอบแต่ละรอบก็ทำให้รายได้เนี่ยทะยานขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหไอฉากซอมบี้ไล่ล่าและฉากรถไฟมันคิดได้ยังไงแล้วทุกคนก็บอกว่า4 ปีให้หลังเนี่ยมันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ Peninsula Peninsula เนี่ยเป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้น 4 ปีให้หลังจาก Train to Busan ประเด็นคือหนังเรื่องนี้ผมหยิบประเด็นใน EP แรกเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นความหวังของชาวเอเชียครับได้มีการเปิดฉายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและถล่มทลายมากนะครับเมืองไทยก็มีคิวฉาย 23 กรกฎาคมหนังเรื่องนี้เป็นผลงานของผู้กำกับชาวเกาหลีคนนี้นะฮะเขาชื่อว่ายอนซังโฮยอนซังโฮเนี่ยเป็นผู้ชายที่แปลกมากนะครับผู้ชายคนนี้เป็นจิตรกรนะครับ แต่จิตรกรและจิตรกรรมที่อยู่ในสมองของเขาเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติของเขาเนี่ยจริงๆเขาถนัดแอนิเมชันนะครับชีวิตของเขาทำแต่แอนิเมชันขนาดสั้นจนมาถึงเมื่อปีประมาณ 2011 เนี่ยเขาทำหนังเรื่องแรกออกมาเป็นแอนิเมชันเหมือนกันก็คือ The King of Pigs หนังเรื่องนี้เป็นหนัง Animated Feature Film เรื่องแรกของเขาก็คือเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกขนาดยาวของเขาซึ่งเขาทำขึ้นด้วยทุนสร้างเพียง 150,000 เหรียญหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นการสร้างเกียรติประวัติให้กับประเทศเกาหลีนะครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเกาหลีเรื่องแรกที่ถูกเชื้อเชิญให้ไปในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เมื่อปี 2012 นั่นเองนะครับ หนังเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องราวที่แปลกอีกเรื่องหนึ่งมีชื่อว่า The Fake ในปี 2013 เป็นเรื่องราวของคนทรงเจ้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาเองก็ลงสนามอย่างแท้จริงละเรื่อง Train to Busan หรือ Busan Bound นั่นเองนะครับ พอเราพูดเรื่องราวของหนังเรื่องนี้เสร็จเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเที่ยวนี้ Peninsula เป็นเรื่องราวซึ่งได้แรงบันดาลใจจาก Train to Busan เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีให้หลังของเหตุการณ์นะครับ ซอมบี้นั้นปกคลุมทั่วเกาหลีใต้ไปหมดแล้ว แล้วก็ตัวเอกของเรื่องเปลี่ยนจากกงยูเที่ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งก็คือคังดงวอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเขารับบทเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือทหารรับจ้างนั่นเอง ซึ่งมีหน้าที่ที่จะพาคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยข้าม Peninsula Peninsula ก็คือพื้นที่คาบสมุทรนั่นเองแห่งเกาหลีใต้ แต่เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าได้มีโอกาสไปดูนะครับเขาบอกว่าเป็นฉากแอคชั่น non-stop ซึ่งมีความยาวมากกว่า 20 นาที เราต้องไปดูว่านั่นคือฉากอะไรนะครับ ผมเองก็คงจะไปดูเหมือนกัน แล้วก็เรากลับมาบอกกันว่าไอฉากเนี้ยเรารู้สึกยังไง มัน non-stop 20 นาทีที่ระทึกจริง ๆ หรือไม่ สเกลหนังเรื่องนี้ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะเขาใช้ทุนสร้างมากกว่า 16 ล้านเหรียญ US นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทุนสร้างที่มหาศาลมาก แล้วก็สูงมากกว่าภาคแรกเท่าตัวครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ถูกคัดเลือกให้เข้าไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุดเมื่อปี 2020 ก็ปีนี้นั่นแหละฮะ และผู้กำกับคนนี้สาย dark ครับ สาย dark เก็บกด ผมยังจำได้ตอนผมดู Train to Busan เนี่ยหลายฉากนี่ก็บีบน้ำตาน่าดู บางฉากนี่หายใจไม่มีทางคล่องคอเลยครับ แล้วจุดที่สำคัญมากลองไปดูนะฮะวิธีการเล่าเรื่องหนังของผู้ชายคนนี้มีความแปลกอย่าง เขาจะให้เหตุการณ์เป็น มุมมองของเป้าสายตาของคนบางคน ถ้าลองไปสังเกตในหนังเขาแล้วผมเชื่อว่า Peninsula เนี่ยก็จะเหมือนเดิม มันจะเป็นเป้าสายตาของตัวละคร 2-3 ตัวหลัก มันจะโฟกัสไปที่หนังแล้วเราจะสังเกตเลยเป็นวิธีเล่าเรื่องหนังของผู้ชายคนนี้ มันเป็นการสร้างอิริยาบถของการบีบสมองให้เราโฟกัสอยู่ที่ความตื่นเต้นของหนัง เราต้องยอมรับอย่างว่า Peninsula จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ แต่มันจะพิสูจน์อย่างให้รู้ว่า ธุรกิจโรงภาพยนตร์เนี่ยหลังสุดก็มีคนบอกว่าเอ้ยคนไม่ไปดูหนังแล้ว ไม่จริงนะครับ ถ้าตราบใดเรายังมีหนังที่น่าสนใจให้ผู้ชมไปดู เขาก็ต้องมาดูกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องยอมรับอย่างว่าทุกๆ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาก็พยายามที่จะเอาหนังใหม่ ๆ เข้ามา แต่สุดท้าย หนังเป็นตัวกำหนดโรงเป็นพื้นที่ที่สร้างความสะดวกสบายเพื่อให้ผู้ชมได้ชมได้อย่างสบายตา และได้เกิดปฏิสัมพันธ์แห่งอารมณ์กับภาพยนตร์ที่เขาไปดื่มด่ำได้กับหนังเรื่องนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่า EP 1 จบลงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กับขยับแว่น Talk ครับ เราพบกันใน YouTube ท่านล่างนี้นะครับ และสามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้เช่นกัน เอาเป็นว่าพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
많이 무서웠죠?